ค่ะจากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็เอ่อไม่อยู่ธาตุน้ำมีดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรแล้วก็เป็น ไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ ไม่มีธาตุน้ำธาตุลมนะคะแล้วก็ราศีเด่นๆนะคะมีเป็น พฤษภนะคะไฮโดรแฟนแล้วก็ราศีสิงห์นะคะมีแค่ดินกับไฟนะคะ อันนี้เป็นไพ่มิลกี้เวย์ทางช้างเผือกนะคะ ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่พัดให้คุณมาเจอกันนะคะ เป็นคู่ที่มีความแตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะคะไพ่ Strength ราศีสิงห์นะคะเป็นคู่ที่ เอ่อเหนื่อยอะค่ะเป็นคู่ที่เหนื่อยเหมือนแนวคู่กรรมนะก็คือเป็นคู่ที่เรียกว่ามีความแตกต่างต้องปรับตัวกันนะคะฝ่ายหญิงอาจจะเก่งกว่า ผู้ชายต้องยอมนะหรือไม่ก็ผู้ชายอาจจะข่มผู้หญิงก็ได้นะคะเป็นแนว narcissist ได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าทางช้างเผือกพัดมาให้คุณเจอกันนะคะ มาดูนะคะว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะสิบไม้ต้อง เอ่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเขาก็ได้นะ Knight of Pentacles นะคะ ก็รู้จักกันมานานอย่างน้อยๆห้าปีถึงแปดปีสิบปีนะคะ ไม่ ไม่ได้ไวนะคะนี่ก็คือรู้จักกันมานานแล้วนะคะ เกือบสิบปีนะห้าถึงสิบปีหรือแปดปีขึ้นไปนะคะ ก็ คิดที่จะติดต่อเร็วๆนี้นะคะแปดไม้นะคะ ก็ มีความหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ ก็แปดมาลบสิบเหลือสองไม้นะคะเป็นคนไกลต่างแดนแน่นอนนะคะแต่ว่าจะมีการแชทติดต่อสื่อสารออนไลน์มาก่อนนะคะแปดไม้อย่างรวดเร็วนะคะแปดวันแปดสัปดาห์นะคะส่วนนี้ก็อย่างที่บอกเรารู้จักกันมานานแล้วแล้วก็จะพยายามในความสัมพันธ์ไปต่อนะ ห้าเหรียญนะคะก็เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหงาค่ะการเติมเต็มเหงาเศร้านะคะหิมะมาเลยนะคะก็เป็นคู่ที่เหนื่อยค่ะ นะคะอย่างที่พูดไปแล้วแตกต่างนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาที่เขาพัดให้คุณมาเจอกันนะคือ หนีไม่พ้นค่ะ แล้วก็มีไพ่คู่บุญด้วยนะแล้วมีไพ่ที่เป็นคู่ twin flame อีกนะ Hierophant คือ เอ่อคู่แต่งงานคู่บุญหรือว่าสำนึกผิดก็ได้ค่ะสี่ไม้เป็นไพ่ของคู่ เอ่อ twin flame จะได้ลงหลักปักฐานนะแล้วก็เป็นครอบครัวกันปลายทางสิบเหรียญนะคะการเงินมั่นคงค่ะหนึ่งแสนถึงสิบล้านนะคะสิบเหรียญนี่คือ ก็ปลายทางได้เป็นครอบครัวนะคะแถวสามนี่คือไพ่สวยมากเลยนะคะคือทั้งเป็นเนื้อคู่ด้วยเป็น เอ่อได้แต่งงานลงหลักปักฐานด้วยนะเป็น twin flame หนึ่งหนึ่งสองสองสี่ไม้ขาเตียงแข็งแรงนะคะเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างแล้วก็ที่ผ่านมา กว่าจะได้ลงเอยนะก็เรียกว่าเกือบสิบปีนะห้าถึงสิบปีขึ้นไปนะเป็นคู่ที่เหนื่อยอย่างที่บอกนะแตกต่างบางครั้งก็ขาดการเติมเต็มเหงานะเพราะว่ามีความห่างของระยะทางเพราะเป็นคนไกลต่างแดนนะคะ เพราะว่ามี แปดไม้มาลบสิบไม้เหลือสองไม้ก็คือคนไกลต่างแดนนะส่วน ปลายทางนะคะ ได้จดทะเบียนแต่งงานนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะซุ้มแต่งงานมาเลยสิบเหรียญมีความเอ่อได้อยู่กันเป็นครอบครัวนะการเงินมั่นคงดีก็เพียงแค่ว่ากว่าจะมาได้ลงเอยนะคะอาจจะต้องเหนื่อยและปรับตัวกันเยอะเท่านี้เองนะคะ ก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ